สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2นะครับต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยอยู่กันต่างภูมิภาคนะครับแล้วก็อยู่กันต่างจังหวัดไม่น่าจะโคจรมาเจอกันได้พี่อดิศักดิ์เองเนี่ยนะครับตกลงสอบบรรจุรับราชการทหาร
นะฮะจบ
เรียนจบปั๊บบรรจุที่ไหนฮะ
บรรจุอยู่ที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ
จากหนุ่มใต้ไปทำงานที่สัตหีบและกระทรวงเกษตรอะไรเนี่ยไม่มีแล้วบรรจุตำแหน่งแรกเป็นอะไรครับ
ครับ เป็นจ่าโทครับ
จ่าโทไปอุบล
อ่าฮะ
นะพี่เขยกับพี่สาวเขาทำงานพี่เขยอยู่ป่าไม้พี่สาวก็เป็นแม่บ้านไปแต่ว่าเขาก็เอาพี่ไฉไลไปช่วยทำงานเป็นเสมียน
ค่ะ
คอยทำอะไรฮะ
ทำเกี่ยวกับพวกเช็คไม้เช็คอะไรนะคะ
เช็คไม้ครับแล้วทำอยู่ที่อุบลนานแค่ไหน
อยู่ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปีแล้วจากนั้นล่ะครับ
ก็พี่สาวอีกคนอยู่ที่กรุงเทพเขาบอกว่ามาทำงานที่กรุงเทพนะ
ครับ
ก็เลยลงมาที่กรุงเทพค่ะ
ครับมาทำอะไรที่กรุงเทพ
มาทำสาวโรงงานนะคะ
เป็นสาวโรงงาน
ใช่ค่ะ
ที่กรุงเทพ
โรงงานทอผ้าด้วยนะ
โรงงาน ทอผ้าด้วย
ค่ะอยู่พระประแดง
ครับ เอ๊คนหนึ่งอยู่พระประแดงนะโรงงานทอผ้าอีกคนหนึ่งอยู่สัตหีบแล้วมาเจอกันได้ยังไงฮะ
ค่ะ
พี่ไฉไลเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ คือมีเพื่อนของพี่อดิศักดิ์เขาเนี่ยอยู่ที่โรงงานด้วยกันนะคะเป็นเสมียนอยู่ที่โรงงานแล้วเขาบอกว่าวันนั้นช่วงเป็นวันหยุดระหว่างปีใหม่นี้แหละเขาบอกเขาชวนพี่สาวพี่สาวก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวชวนน้องไปด้วยนะไปเที่ยวสัตหีบซึ่งเราคนต่างจังหวัดไม่เคยเห็นทะเลใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ตรงนั้นก็อยากไป
อ๋อ
ก็นั่นแหละจุดเริ่มต้นที่ได้รู้จักกับคุณอดิศักดิ์เขาค่ะ
พูดง่ายๆก็คือคนที่โรงงานพาเราไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
สัตหีบแล้วพี่อดิศักดิ์อยู่ที่นั่นอยู่แล้วเขารู้จักกันนี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่อดิศักดิ์เลยเป็นไกด์
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็
พา
เป็นคนดูแล
เป็นคนดูแลคณะ
ครับ
ค่ะไป
นักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
อันนี้แล้วไปดูแลกันในท่าไหนฮะ คือในที่สุดถึงได้มีโอกาสมาปิ๊งปังชอบพอกันคบกันเขาคบหากันอยู่นานแค่ไหน
<laughs>
ก็เขาก็ไปเที่ยวกันบ่อยขึ้นนะครับ
ออกจากไปเที่ยวครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ไปครั้งแรกนี่ชอบพอกันเลยหรือเปล่าครับ
ยังค่ะอาจารย์โอ้โหยังค่ะ
ยัง เป็นเพื่อนกันไป
เป็นเพื่อนกันไปถือว่าเขาเป็นพี่นะคะอาจารย์
ครับครับ
แล้วก็ไปกันหลายครั้งนะคะ
ครับ ชอบอะไรสัตหีบไปหลายครั้งชอบคนหรือชอบทะเล
เออหนู ชอบทะเลค่ะ
<laughs> ชอบทะเล
ชอบทะเล
ยังไม่ได้ชอบคน
ไม่ได้ชอบคนค่ะเพราะพี่ศักดิ์นี้เขา
ครับ
แบบยังไงอะ คือเขาผู้ใหญ่อะตอนนั้นเราก็ยัง ก้างๆอยู่อย่างเงี้ยคือยังไม่อะไรนะยัง
คือเรายังไม่สนใจเรื่องการมีครอบครัว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับและทีนี้พอไปบ่อยขึ้นความสนิทสนมก็มีมากขึ้นเริ่มเปลี่ยนและจากความเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่เป็นน้องพี่ศักดิ์บอกว่าน้องฉันก็มีเยอะเพื่อนฉันก็มีเยอะแล้วนะเริ่มมองเราก็เลยเริ่มเปลี่ยนสถานภาพจากคนรู้จักธรรมดากลายเป็นคนรู้ใจ ใช่ไหมพี่
ครับ
นานไหมกว่าจะมาเป็นคนรู้ใจ
ก็คุยกันเนาะแล้วก็เขียนจดหมายบ้างอะไรบ้างตามภาษา
โอ้คลาสสิกมากเลยนะ
<laughs>
คือผมชอบมากเลยเวลาเขียนจดหมายจีบกันนะคนรุ่นนี้เขาไม่มีละ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับครับแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆในที่สุดแล้วเราก็รู้สึกว่าน่าจะเคมีตรงกันไปด้วยกันได้
ครับ
นะครับก็ตัดสินใจคบกันน่าจะหลายปีก่อนที่จะใช้ชีวิตคู่ใช่ไหมฮะ
ประมาณ
ครับ
4-5 ปีค่ะ
4-5 ปี
ค่ะ
ในที่สุดก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแต่ว่าผมถามนิดนึงในฐานะของคนที่ไม่รู้คนหนึ่งอยู่สัตหีบอีกคนหนึ่งมาทำงานโรงงานแถวพระประแดง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เที่ยวไปเที่ยวมาสัตหีบเงี้ยแต่ตอนจะต้องมาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเนี่ยเอาแล้วพี่ไฉไลก็ต้องย้ายจากพระประแดงหรือเปล่าฮะ
ย้ายค่ะตอนนั้นคือแล้วเราก็ไปทำงานที่พัทยานะคะ
ครับ
พัทยาตอนนั้น
ก็ใกล้สัตหีบเข้ามาหน่อย
ใกล้สัตหีบเข้าไปหน่อยอีก
ครับครับ
เหลืออีก30 โลนะคะ
<laughs> ครับครับ
<laughs> ตอนนั้นไปทำงานที่ร้านเย็นจิตแลกเงินนะคะพัทยาใต้นะคะ
ครับเหมือนแลกเงิน
ร้านแลกเงินนะคะแลกเงินตราต่างประเทศนะคะ
ครับครับ ตอนนั้นแต่งงานยัง
เอ่ออยู่แต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้วอ๋อก็เลยคนหนึ่งอยู่สัตหีบแต่เรามาทำงานพัทยามัน
ค่ะ ค่ะ มันจะได้ใกล้กันแต่
ก็ใกล้กัน
พี่นะอยู่กับเจ้าของร้าน
ครับ
อ่า
ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็ไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับครับ
อ่า
แล้วชีวิตหลังแต่งงานครับพี่อดิศักดิ์ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวพี่ก็คงต้องวางแผนแต่พี่ใช้ชีวิตยังไงทหารเรือสัตหีบนะ
ครับ
นี่เริ่มมีภรรยาแล้วชีวิตตอนนั้นวางแผนการสร้างอนาคตยังไงบ้างฮะ
ก็ ในงานหน้าที่ของผมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่ตั้งเนี่ย ช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องไปราชการ
ครับ
2 ปีบ้าง
ครับ
1 ปีบ้าง
ครับ
ก็จะไม่ได้อยู่ประจำครับ
ครับ
ก็จะไปไปมามา
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้คิดอะไรเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความมั่นคงต่างคนต่างทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีที่สุด
ครับ
แต่ชีวิตของชายชาติทหารเนี่ยบางทีหลังเลิกงานเนี่ยเขาก็มีสังคม นะสังสรรค์กันบ้างนะกินดื่มกันบ้างพี่เป็นไงฮะ
ครับ อันนี้ต้องถามคุณไฉไล
พี่ไฉไลเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ กว่าจะมาถึงตรงนี้นะคะพี่ศักดิ์เขาก็ทุกอย่างเหมือนกันค่ะนะคะ
ครบทุกอย่างแล้วพี่ไฉไลอยู่ที่พัทยาเนี่ยทำงานที่ร้านแลกเงินเนี่ยกี่ปีถึงจะได้ไปอยู่
อ๋อทำอยู่ตรงนั้นประมาณ2
ด้วยกันที่สัตหีบ
ปีค่ะแล้วก็ท้องคนโตนะคะ
ครับครับ
ท้องคนโตทีนี้หลังจากที่ เดือนที่9ก็หยุดเลย
ครับ
ก็ไปคลอดน้องแล้วก็อยู่ที่สัตหีบเลยนะคะ
ครับภายใต้การดูแลของพี่ศักดิ์
ของคุณอดิศักดิ์ค่ะ
และตอนนั้นพี่อดิศักดิ์ทำงานแล้วพี่พอคลอดลูกคนแรก
ก็เลี้ยงเองค่ะ
เลี้ยงเองแล้วพี่ต้องทำงานอย่างอื่นเพิ่มไหมฮะ
ไม่แล้วค่ะตอนนั้นค่ะ
ไม่เลยเป็นหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวที่จะดูแลแต่เมื่อกี้พี่ไฉไลบอกว่าโอ้พี่ศักดิ์เนี่ยกว่าเขาจะสงบนิ่งแบบนี้เนี่ยเขาครบเครื่องจริงๆแปลว่าช่วงนั้นที่ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่ได้สัมผัส
ทุกอย่างค่ะ
ถึง สิ่งที่พี่ไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตพี่ศักดิ์เล่าให้ฟังหน่อยคำว่าครบเครื่องเนี่ย เราเล่าเรื่องอดีตนี่ไม่จำเป็นต้องมีเกิดขึ้นในอนาคตนะแต่เราเล่าถึงอดีตได้
ครับก็ วันหยุดเนี่ยเราก็ บางครั้งก็ไปกับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ
พักพวก ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
มันก็ได้อยู่ครับ
ปล่อยให้ภรรยาเลี้ยงลูกไป
ครับ
ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นช่วงหนึ่งในชีวิตของคนนะที่ก็รู้สึกว่าสนุกสนานกับการสังสรรค์กับเพื่อนฝูง
คือจริงๆก็คือการหารายได้เพิ่มนะครับ
ครับ
แต่นี่ชีวิตทหารอ่ะหารายได้เพิ่มแบบไหนครับ
ครับ อ่า
บางครั้งก็พรรคพวกก็ ไปทวงหนี้มั่งไปอะไรมั่งเนี้ยครับ
อ่า
ซึ่งมันก็ เสี่ยงอยู่นะแต่เราก็ทำจนกระทั่ง รู้สึกว่าเราทำกันได้ครับ
เป็นอาชีพเสริม
<laughs>
เป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
บางทีบริษัทเขาก็ต้องอาศัยเราไปเขาเรียกเจ้าหน้าที่ติดตาม
ครับ ครับ
ใช่ไหมในลักษณะแบบนั้นดูเหมือนว่าเราจะตั้งใจหาอาชีพเสริมมาให้กับครอบครัว
ใช่ครับ
นะแต่ว่าพอแล้วเอาเข้าจริงๆแล้วเขาหารายได้เสริมมาให้ครอบครัวแต่เขาก็สามารถทำอย่างอื่นไปได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วชีวิตเนี่ยมันก็ดำเนินไปถ้าจะว่าไปแล้วน่าจะดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตครอบครัวพอไปอยู่รวมตัวกันที่สัตหีบแล้วพี่ไฉไลว่าเป็นยังไงบ้างนี่เขาก็ไปหาอาชีพเสริมมา
จริงๆนะเราก็เลี้ยงลูกเนี่ยนะจริงๆมันก็หลายอย่างนะคือความรับผิดชอบเรา
ครับ
หลังจากที่เรามีลูกคนแรกนะคะ
ครับ
ก็มีคนที่สองค่ะมีคนที่สองนะคะคือเราต้องเลี้ยงเองแล้วทีนี้คุณอดิศักดิ์เขาก็ออกทำงานช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะเป็นงานเสริมนะคะ
อ่า ครับ
แต่ตรงนั้นมันก็ยังค่าใช้จ่ายมันก็ยังติดลบอยู่
ครับ
ค่ะ
ไม่พออ่ะ
ไม่พอค่ะ
หาทางออกยังไงฮะ
ก็ทำงานหลายอย่าง
พี่ไฉไลเอง
ก็ช่วยใช่เองค่ะ
ครับ
ก็เปิดท้ายขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ
อืม พี่อดิศักดิ์ไปช่วยไหมหรือเราทำเองคนเดียว
ไปช่วยด้วยค่ะ
เปิดร้านเปิดท้ายขายเสื้อผ้ามือสองที่สัตหีบ
ค่ะ ค่ะ ที่สัตหีบค่ะ
ครับ
แล้วก็ ช่วงที่เปิดท้ายเนี้ยเราทำงานบ้านฝรั่งด้วยเป็นแม่บ้านฝรั่งนะคะ
ครับ ครับ
ก็เดือนหนึ่งก็ทำแค่10 วัน
ครับ ก็มีรายได้เข้ามา
ก็มีรายได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ครับ
ทำควบคู่กับที่ว่าเราขายผ้านะคะ
ครับ
คือไปทำงานบ้านตอนเช้าช่วงเย็นไปขายผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับก็ดูเหมือนน่า จะไปได้ดี
ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะชีวิตช่วงนี้
ช่วงนี้มันคือลูกก็โตขึ้นทุกวันนะคะอาจารย์
ครับ เหมือนกับมันอยู่แบบขออนุญาตใช้คำว่าพอไปได้แต่เป็นแบบลุ่มๆดอนๆหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสองคนเคยมีโอกาสปรึกษากันไหมครับว่าเอ๊ะ เราควรจะไปทางไหนต่อดีชีวิตของเราถ้าอยู่อย่างนี้ มันจะไหวไหมถ้าค่าใช้จ่ายมันก็ยังไม่พอเคยปรึกษากันไหมฮะ
เราก็ ช่วงรับราชการก็ซื้อบ้านผ่อนบ้านอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แต่ว่ามันไปไม่ได้
อืม
นะครับสุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะ ผ่อนต่อได้เงี้ยครับก็
คือซื้อบ้านส่วนตัว
ครับ
พอไม่สามารถผ่อนต่อได้นั่นกำลังหมายความว่าเราก็จะต้องคืนบ้านเขาไปอย่างนี้นะ
อ่า ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราผ่อนไม่ไหวอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทางออกอันนี้เป็นทางออกที่ถูกต้องนะ
ครับ
คือผ่อนไม่ไหวก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรมากมายเลยคืนเข้าไปก่อน ตั้งหลักใหม่เอาละพอกลับไปอยู่บ้านหลวงแต่ความฝันยังอยู่ คือตอนกลับไปอยู่ที่บ้านหลวงความฝันยังอยู่ทั้งคู่
ครับ
หาหนทางในการมีบ้านอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยวิธีไหน
ช่วงแรกคุณไฉไลเขาก็เปิดร้านขายของอยู่ในหน่วยนะครับในบ้านพัก
อ๋อจากเปิดท้ายขายเสื้อผ้าจาก
ค่ะ ทำบ้านฝรั่ง
ไปทำงานบ้านฝรั่งแล้ว
ค่ะ ไอ้ที่สามนี่ก็คือมาเปิดร้านอาหารอีสานค่ะ
ตอนนั้นมาอยู่บ้านหลวงแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
เปิดร้านอาหารอีสานแหละเป็นอีกทางหนึ่ง
อ่า ใช่ค่ะ
ลองดูพี่ก็รับราชการทหารไปท่านผู้ชมครับ ผมสังเกตว่าทั้งสองท่านเนี่ยจริงๆแล้วชีวิตก็ดูเหมือนจะผ่านไปได้แต่กว่าจะผ่านไปได้นี่มีเหตุการณ์ให้มันติดๆขัดๆอยู่ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันว่าการเปิดร้านอาหารอีสานของพี่ไฉไลเนี่ยทำให้ชีวิตของครอบครัวเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับ